โอ้ยน้ำเต็มเลยครับ แวะมาเยี่ยมพี่ชาย เคยทำงานด้วยกันนะแต่เกษียณมาสิบกว่าปีแล้วลูกพี่ลูกน้องกัน เดี๋ยวจะมาดูหน่อย สบายดีไหม
สามหมื่นหก
โอ้ยสบายเลย
ตั้งนานแล้ว
โอ้ยเขาเลี้ยงหมานี่เลี้ยงแมวเว้ย
เออ มาอะไรเนี่ย
มาเมื่อวาน กี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่รู้หรอกมัน สิบปีหรือมั้ง
ไม่ใช่ตั้งเนี่ย ตั้งเนี่ยกี่ปีแล้ว
ไม่ถึงสิบปีหรอก เก้าปีมั้ง
อ๋อ โอ้ย สบายสบายงั้น แล้วพี่สัวไปไหนอะ
ไปซื้อของ
อ๋อ
เอาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียว ไอ้พวกนั้นเขาไม่ต้องดูตู้อะไรกาแฟอะไรกาแฟเขาอะ มีโควิดว่าบ้านเราเนี่ย
ไม่มีไม่ค่อยไม่มีแล้วมีตอนนั้นมีเยอะหน่อย ตอนนั้นไม่ค้าเยอะ แต่นี้มันไม่ค่อยมีนะ
โอ้ย โรงงาน โรงงาน <laughs> โรงงานเอเพียบเลย
เออ
แต่ช่วงหลังก็ไม่มีแล้วมั้ง
แต่นี้ตอนนั้นอันนี้เขาเข้มงวดไงพอมีแล้วก็หมอก็ได้จัดการเลยมีเยอะเลยเพราะมันติดจากสุรินทร์แม่ค้าสุรินทร์
มัมเลยเว้ย <laughs> เหมือนแมวไอ้จ๋าเลยเนี่ย
เล่นอย่างนี้เลย เออ
มาก็ต้องตรวจก่อน
อืมนะไม่เป็นไรเราให้ก็ตรวจ เราตุฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหม
ฉีดแล้ว
ฉีดแล้วก็ตรวจก็แค่นั้นแหละ
ขายดีไหมเนี่ย
นั้นพอได้ไม่ค่อยรับไอ้นั่นแหละไอ้ โซฟาให้เกียรติเสียภาษีเยอะที่
อ๋อเออระวังไงเดียมันย้อนมันย้อนกลับมาเยอะไง
เออเลยเอาธรรมดารับแต่รับน้อยรับไม่เยอะละทศ
ไอ้ปีพี่หวดเกษียณมากี่ปีแล้วเนี่ย
สิบสิบเอ็ดปีสิบปีสิบเอ็ดปีแล้ว
สิบเอ็ด พี่พี่อวบเกษียณก่อนหรือหลัง
ไอ้อวบไล่ๆกันอาจจะหลังเราปีหนึ่ง
เออว่างั้นวันก่อนผมไปเจอเขาอ่ะผมไปหาเอเลยไปเจอเขาอ่ะ
น่าเราเราปีหนึ่ง ไล่ๆกัน
โอ้ยน้ำเยอะมากเลยนะเนี่ย
ที่ไหนนี่มันเยอะไอ้ตอนที่
โอ้
ฝนตกตอนนั้นน้ำเยอะ
สบายเลยอย่างเงี้ย
เขาสาวให้บ้านเองไม่ค่อยมีนะ
โอ้ยน้ำไม่มีที่เข้า
มันไม่มีที่เข้า
มันไม่มันไม่มีที่ไหลเข้าเพราะอะไร
เออ
ไอ้นี่มันสูงกว่าไงน้ำจะไหลไปไหนอ่ะ
นี่ตกไม่เยอะเท่าไหร่แต่
ไหลมานี่ไง
มันไหลเนี่ยมันเขาทำให้ท่อริมถนนใหม่มาก็ไหลมาทุกทางทุกทิศทุกทางเลย
เออใช่ เดี๋ยวเดินดูหน่อย
อืมเอาเลย
ลูกชายบอก
เหรอ
ลูกชายบอกให้
ให้ถ่ายไว้
<laughs>
ถ่ายดูรู้ใจเหรอ
ลูกลูกชายนั่นแหละ เดี๋ยวเดินดูไป บ้านพี่เย โอ้ ทำที่จอดรถยังไงวะเนี่ย อ๋อที่เก็บข้าวเนี่ยว่ะ สบายแล้ว เกษียณงานมาก็ มาอยู่ต่างจังหวัด เป็นพ่อค้าแล้ว หลังเกษียณ
แล้วบ้านสวยๆกันนะทางหมู่เองอ่ะ
ก็เริ่มเริ่มที่จะยกยกกันแล้วเนี่ย
วันนั้นขับรถผ่านมาเออบ้านเขาสวยๆดี
ใช่ใช่ลูกหลานพวกอะไรพวกนี้มันจะเริ่มที่จะ
เออบ้านฝรั่งบ้านอะไรแต่บ้านคนธรรมดาก็ก็สวยๆอ่ะไม่ใช่แต่ฝรั่งหรอก อะไรลูกหลานแต่นูนก็ปลูกทางนี้วันนั้นก็ไป ไปดูบ้านเขาขับรถผ่านก็ไปให้เรียกเขาไปดู
อืมเขาออกรถใหม่เป็นแถวอะ
เออมันใหม่กันเยอะ
เอาแล้วแล้วพี่สัวไปซื้อของที่ไหน
สุรินทร์
ไปใคร
ไปไกเบิร์ด
อ๋อเบิร์ดขับไปเหรอ
เดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยซื้อของเยอะเพราะเราไม่ค่อยรับส่งฟ้าน้อยก็ไม่ต้องเอาเยอะมาก
อืม
เอาพอประมาณที่เกียด เพราะมันเอาภาษีเป็นแสน นี่ต้อง นี่ปูนอาจารย์ขายกรุงเทพเลยโทรมาบอกก็เรียกสิเดี๋ยวภาษีสามแสนบอกเออ
โอ้ไม่คุ้มเลยอย่างนั้นน่ะ
มันเหนื่อยใหญ่ไหมบางทีมันก็คุ้มพอได้อยู่แต่เรามันเหนื่อย ไอ้ตอนภาษีเยอะๆเราต้องแบกข้าวสารไอ้ที่คนมันมาเอาข้าวสารมาแบกกินบึงเล็ดเนี่ยเดี๋ยวเอา
โอ้อย่างนั้นก็ไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องรับแล้ว
เราบอกแก่แล้วไม่เอาเยอะแยะหรอก
เออไปเอาอะไร
พอประมาณนิดๆหน่อยๆมันต้องไป
ถ้าถ้าเราทำอย่างนั้นเราต้องมีลูกจ้างดิ
เออ
ต้องมีลูกจ้างเด็กหนุ่มอะไรเงี้ยมาช่วยงานน่ะยังน่าพอได้อยู่ พี่หวดอายุเท่าไหร่เราปีเนี่ย
หกหกสิบหกแล้ว
นั่นเลย หกสิบหกก็ยังแข็งแรงอยู่เลย
อืม ก็ขี่จักรยานอยู่เรื่อยแหละไม่ไม่บ่อยแหละบางทีมีนู่นมูนู่นแต่เราไม่ได้ไปกับเขาหรอกเขาไปเองไปที่ห้าหกโมงกลับไปชั่วโมงเดียว
อ๋อ
สมัยนู้นเขาออกหกโมงบางทีก็สวนทางกันแถวนู้นเลย
อ๋ออ๋อ ก็ดีแล้วออก
เมื่อก่อนไอ้เมื่อก่อนไอ้ตั้มมันขี่พวกนี้มันขี่ไกลเองที่จะไปกับมัน
อืม
มันขี่เร็วอย่างเองเลยพวกไปไกลไกลนู่นไปสวายมั่งวันละสี่สิบกิโลพวกมันไปอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ไปยี่สิบโลนั่นแหละไม่เยอะ
พอแล้วเราออกกำลังกายตามที่ร่างกายเราคิดว่าพอแล้ว
ตามวัยนั่นแหละ บางทีขาไม่ดีเราไปออกไกลเยอะก็ปวดขานะ
อ่า
มันอยู่ใน step ที่ว่าถ้าไม่ไม่ออกก็ปวดถ้าออกประมาณไปเรื่อยแต่มันจะทำให้ปวดถ้าออกมัน มันก็ช่วยกล้ามเนื้อหน่อยอ่ะ
ใช่ใช่ เนี่ยผม ผมไปเหนือมาแล้วก็เนี่ยเข่าผมยังไม่หายเพราะว่ามันไปขี่ขึ้นเขาอย่างเดียวเลย
เออนั่นแหละ
ขี่ขี่เกือบทุกวันอ่ะก็เลย มารอบนี้ไม่ได้เอาจักรยานมานะ
อืม ทัพพงเนี่ยเมียผัวของอาอย่างนี้ที่เขาขี่เขาก็ไปอยู่เชียงใหม่ใช่เดี๋ยวทบให้เบอร์ไปหาเอง
<laughs>
ไอ้นั่นเขาขี่ไกลเหมือนกันไปบุรีรัมย์ไปกลับไกลตั้มเขาไปประจำเลยไอ้ไม่เคยไปหรอกชวนไม่เคยไปหรอกโอ้ไปไม่ไหวหรอกอย่างนี้
อ่าอ่า อืม
ไอ้ตั้มมันไม่ค่อยขี่แล้วเดี๋ยวนี้มันวิ่งมั้ง
หนาวแล้วน่ะ
หนาวเลยขนาดนี้ทีนี้เย็นนี่นู้นก็ต้องหนาวเลย
โอ้สบายแล้ว ไอ้เบิร์ดก็ทำงาน ที่เดิม
อืม มันก็เรื่อยๆเงินเดือนมันไม่เยอะหรอกแต่แต่มันก็อยู่ตรงนี้เรื่อยๆไป
มันก็พออยู่ได้มันไม่มีอะไรหรอก
งานเดี๋ยวนี้ไม่ว่าที่ว่าที่ไหนก็ไม่ค่อยดีหรอก
อืมก็ช่วงนี้โควิดก็รู้อยู่เศรษฐกิจอย่างเงี้ยคนเขา
เออ ไอ้ที่มันมีงานทำอยู่ก็
ไม่ค่อยมีตังค์ไม่มีอะไรเงี้ย
เออ
โอเค
นี่ก็พยายามให้รถเค็ม
เป็นพ่อค้าซะแล้ว <laughs> กลับ มาอยู่บ้านนี่เป็นพ่อค้าแล้ว
มันนี่ นึกกระเจี๊ยบเวียนมันจะปลายเดี๋ยวเวียนวีทไล
อ่า
เห็นกระสี
เนี่ยคุยไปคุยมาจะทอนตังค์ผิดคนละอยู่เฉยๆจะได้ตังค์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไรเนี่ย
ถามบอกบอกบอกตา
ชื่ออะไรบอกตาดิ ฮะ อินดี้บา
ชื่อจริงชื่ออะไร
อินดี้อินดี้
อันนี้ชื่อเล่น
ไม่ธรรมดา ป่ะเดี๋ยวผมได้กลับแล้ว
เออเออ
โอเคคลิปนี้มาเยี่ยมพี่ชายอะ เดี๋ยวว่าไงก็ขอบคุณนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับขอบคุณครับ